ใช้ผลคืนชีพคืนชีพเสร็จอ่ะจะเปลี่ยนผลเว้ยคือผมจะเอาแบบ นี่ไงนี่ไงเรียบร้อยอ้าวไม่มีคนช่วยด้วยอย่างนี้เรียบร้อยไปหนึ่งโอเค นะเออผลวิญญาณก็ได้โอเคเรียบร้อยแตก
โอ้แม่ง นี่มัน speed wagon ลงตู้ emerald ก็ไม่มี เพชรก็ดันหมด ทำยังไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยวันไดทำไมนายไม่มาเติมร้าน Maru Shop ล่ะ ตอนนี้เขามีบริการกด game pass rate สิบแล้วนะเว้ย ไม่ว่าจะเป็น emerald ใน All Star ผลปีศาจใน map King Legacy กับ Blox Fruits ก็เช่นกันนะ หากสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปแล้วนะ ไปเติมกันได้เลย โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะอ่ะก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะอ่ะตอนนี้ก็คือผมจะมาเล่นไอ้นี่นะครับนะวิธีใหม่ไม่รู้ว่าเคยมีคนใช้วิธีนี้ไปยังนะครับนะคือวันนี้ผมจะมาเล่นผลคืนชีพนะครับแต่เป็นสูตรเกรียนนะครับนั่นก็คือใช้ผลคืนชีพนะครับนะหลังจากใช้เสร็จแบบคืนชีพเสร็จอ่ะจะเปลี่ยนผลเว้ยคือผมจะเอาแบบไอ้ผลในกล่องพวกเนี้ยมาถือไว้นะครับนะเออแล้วก็กินตอนที่แบบว่าคืนชีพเสร็จนั่นแหละนะครับนะผมจะมาดูว่ามันจะเกรียนหรือเปล่านะครับอย่างนั้นนะคือแบบแค่แบบว่าตายรอบเดียวไม่พอแล้วนะครับแล้วรอบสองมาเจอแบบเปลี่ยนผลมาอีกนะครับแล้วเปลี่ยนผลมาตรงนั้นเลยอ่ะ <laughs> นะครับมันจะเป็นยังไงเออก็น่าลองมากนะครับ วิธีนี้ผมไม่ไม่เคยอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาเกรียนคนด้วยวิธีนี้นะครับนะก็คือคลิปหน้าจะเล่นผลคืนชีพทั้งหมดเลยนะครับอ่าเล่นผลคืนชีพนะครับนะอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมเคยทำคลิปผลคืนชีพไว้แล้วแหละแต่ตอนนั้นผมเอาไป war clan นะครับนะเออไม่ได้เอาไปเล่นล่าค่าหัว พี วี พี ในเซิร์ฟอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปเออล่าค่าหัวดูนะครับนะเออเพราะว่าใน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 กลุ่มไม่น่าในแบบเอาไปสู้ war clan แบบเป็นกลุ่มเงี้ยเออมันก็ work อะเออมันก็ยื้อชีวิตให้เพื่อนได้อะนะครับนะเออเดี๋ยวมาลองสูตรนี้ดิว่ามันจะเกรียนขนาดไหนนะครับไม่รู้ผลมันจะตกหรือเปล่านะอ่าเดี๋ยวต้อง เออลองดูก่อนแล้วกันนะเออเดี๋ยว เฮ้ยผลไม่หล่นเว้ยทุกคนอ้าวอย่างนี้ก็สวยนะครับแล้วกินได้ป่ะ เฮ้ยกินได้นะครับเอออย่างนี้น่ากินได้แล้วล่ะอ้าวอย่างนี้สวยนะครับบอกเลยตอนนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเกรียนคนนะครับผมนะก็คือจะเกรียนแค่ผลเดียวพอนะครับนะเกรียนแค่แค่เปลี่ยนแค่ผลเดียวพอละนะครับนะเพราะว่า ผลในกล่องมันก็ไม่ได้มีผลที่แบบว่ามันไอ้นี่มากครับแล้วผมเล่นสายดาบนะครับนะประมาณนี้ก็ที่ผมดูไว้ก็จะมีแบบผลน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะครับแล้วผลน้ำแข็งผลหนวดดำเออหนวดดำด้วยนะครับประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอเปลี่ยนของก่อนนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟรวมกันได้เลยนะครับ น้อยเราเจอบิ๊กมัมด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองสู้บิ๊กมัมดู นะครับอ่าเออนี่รู้จักเพนเนาะเพนใน อาร์ วี นี่เพนใน อาร์ วี ครับร่างวิญญาณนี่เจอเพนต้องเข้ามา <laughs> skill โอ้โหไม่โดนด้วยต้องระวังดีๆครับเจอบิ๊กมัมประมาทไม่ได้นะประมาททีนี่คือตายแน่นอน โอเคผมเลยต้องใช้ของอันนี้นะครับ ปึ้งไม่โดน เฮ้ยผลพิษมาไงวะเฮ้ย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  โอ้ยดีนะอุ้ยดีนะกูเปิดบิเคนเฮ้ยกดกดไอ้นี่ก่อนกดอุ้ยอุ้ยดีดีดีอุ้ยกดไว้กดไว้โอ้โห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 กูโดนกูโดนไหนกูโดนไหนเฮ้ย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 มังกรมังกรมังกรเฮ้ยมังกรเฮ้ยกูตายเฮ้ยตายแล้วคืนชีพแล้วคืนชีพแล้วว้าว เฮ้ยมาไงเนี่ยเฮ้ยชิบหายละ เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละเฮ้ยมาจากไหนเยอะแยะมาจากไหนเยอะแยะเฮ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ๋อโปกูว่าแล้วไอ้เหี้ยโปโอ้โหโปเหรอโปเหรอโปเหรอไอ้เชี่ยเจอโปเจอโอ้โหเจอโปแล้วไอ้เชี่ยเอ้ยแล้วกูโดนไอ้นี่อีกอะไรวะเนี่ยแล้วใครไม่มีใครช่วยกูเลยเฮ้ยกูหายไปไหนคนช่วยกูหายไปไหนหมดเฮ้ยโอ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 ้โหยโอ้โหยโอ้ยกูจะตายโอ้โหเชี่ยเอ้ยโอ้มาอีกละมาอีกละไม่ใช่ป่าวะโอ้เอาหูโดนอีกแล้วโอ้โหเฮ้ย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 อะไรเนี่ยเอ้าเอากูแตกเฉยอะไรอยู่เนี่ยไอ้เชี่ยกูโดนอะไรต่อมีอะไรวะเนี่ยนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยไปแตกไปหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ผลพิษลาดไปหนึ่งทีแม่งกูลาดแล้วตอนเนี้ยไม่รู้แล้วใครเป็นใครนะตอนเนี้ยอ๋อผมรู้แล้วไอไอสองคนเนี้ยมันแคนเดียวกันเว้ยไอผลพิษกับไอไอหน้าแคนเดียวกันอ่ะเพราะฉะนั้นลูกแคนไอคนนี้ลูกแคนผมผมจะช่วยนะครับอ่ะดูได้หนึ่งโดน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 ไม่มาช่วยเพื่อนมึงด้วยเหรอโดนอุ้ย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 เนี่ยยังจะสวนยังจะสวนสวนอีกนะสวนอีกนะยังไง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 ไอ้โซดิตัวเอ้าไม่รู้โอ้โหแม่งเอ้ยหลบระยะไปเออนัวกลางกันน่าจะใช้หมัดซุปมากกว่าผมว่าหมัดซุปเข้าท่ากว่าว่ะเอ้ายังไงนี่ไงโดนไปทีนึงพยายามโซตัวแล้วผมต้องพยายามโซเอ้า Nope. โดนเนี่ยผมไม่ได้กดดูดเชี่ยอะไรของผมเนี่ยอุ้ยโซโอ้โหโซโดนเนี่ยมันจังหวะไอ้นี่พอดีว่ะเออโอ้โหแล้วเคนไม่หมดนะโอ้โหโอ้โหพอไปโดนอีกเชี่ยอะไรวะเนี่ยแม่งต้องเป็นหมัดซุปว่ะถ้าเป็นหมัดซุปนี่ให้ลูกแคนเข้าแบบไอ้นี่ได้เลยไอ้นี่แม่งก็อยู่ไม่นิ่งเลยจริงๆนี่ไงโอ้ยล่วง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 เดี๋ยวโดนกดน้ำมากตอนเนี้ยผมอะนี่ไงโดนสองที อ้าวไม่มีคนช่วยด้วยอย่างนี้เรียบร้อยไปหนึ่งโอเค เฮ้ยอะไรเนี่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 ย อ่าโอเคโอเคโอเคผลพระก็ผลพระโอเค พระก็ผลพระโอเคโอเค ไอ้ดาบนี้ บอกผมบอกเลยไอ้ดาบเนี่ยโคตรชอบเลยปราบผลพระเนี่ยไอ้ดาบเนี่ย นี่ลาก เรียบร้อยปิดลากนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงแล้วก็เอาคืนสิรออะไร เออจริงๆตอนแรกไอ้เล่นผลไอ้นี่ก็ได้นะเออผลวิญญาณก็ได้โอเคเรียบร้อยแตก อุ้ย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 อ้าว นายอยากวัดไอ้นี่กับเราเหรอฮะเรียบร้อยอ้าวเรียบร้อยนายอยากวัดผล คืนชีพกับเราเหรอนายเรียบร้อยเอ้าไม่ได้เปิดร่างด้วยเอ้ยเดี๋ยวนะกัปตันมารุเอ้ยลาดไก่ตันมารุนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเจอได้ไงวะ ไปไหนไปไหนมานี่แย่งคู่ต่อสู้เอ้ยเปิดปิดโอเค ไปจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ เสียงปลาวานเอ้าไม่ใช่คนละ skill ไอ้เชี่ยเผื่อไปหลงไอ้นี่ skill C นะครับ มันต้อง skill X เออ เออแต่เสียงเหมือนปลาวานเลยนะเว้ยผมว่านี่นี่เพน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 มาแล้วเอ้าเพนโดนลากชิบหายแล้วโอ้โหมันลากคาลากลากวิญญาณเลยเหรอวะ แม่งลากขาลากวิญญาณเลย อุ้ยไม่โดนอ๋อผมมาติดเล่นนี่หว่า เฮ้ยโอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยโอ้โห เลยจะอุ้ยทำไมล่ะมันยังมีตายเกิดอีกเออ จะอุ้ยทำไมล่ะ เพนอุ้ย อุ้ยไม่โดนอีกเชี่ยดวงแข็งวะ เสียงปลาวานโอ้โหเสียงปลาวานไม่เข้าระยะอีก ไม่เข้าระยะ เฮ้ยผลทรายมาไงเฮ้ย ผลทรายมาไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โหไม่โดนอีกเสียงปลาวานเห็นเคนหลบเมื่อกี้ โดนโดนจะตายแล้วตายตายแต่อย่าแย่งอย่าแย่งเราขอร้องอย่าแย่งเรา อย่าแย่งเราขอร้องเรียบร้อยโอเคผมว่าเราได้เวลาน่าจะได้เวลาเกียนแล้วล่ะนะครับ เพราะนั้นผมจะทำการ เอาอันนี้ออกมานะครับผมจะเอาอันนี้ออกมาเว้ยแล้วก็จะไปขอแกล้งนะครับน้องๆอดีตลูกแคน พี พี นะครับเออ มาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวหาสักคนหนึ่งมา พี พี สิ ไอไอตอนแรกอ่ะเออพี่ไอ คนที่เล่นผลบิ๊กมัมกับไอผลพิษอ่ะมันแคนเดียวกันเว้ยพี่เพิ่งรู้แล้วมันมันไล่มันไล่ลุมเองใช่ป่ะ
ครับ
เออตอนแรกพี่ยังงงคิดว่ามันคนละคนละแคนกันคนละไอ้นี่พวกกันเออที่ไหนได้แม่งไปไล่ฆ่าน้องเออพี่ก็เลยช่วยเลยไปเปลี่ยนเป็นหนวดดำมาช่วยแล้วตอนนั้น
แล้วพี่ไม่ เอฟ พี เอส ตกเหรอ
ตกดิคือหงุดหงิดมากพี่ไล่ไล่ดูดมันบนอากาศไม่ได้เลยเว้ยจริงๆโคตรหงุดหงิดอะคือแบบไล่ไล่ดูดบนอากาศเนี่ยพี่พี่ดูดแทบไม่โดนอะ เอฟ พี เอส มันตกเว้ย ไม่รู้ Blox Fruits เป็นอะไรพี่ต้องเปิด fast mode อะเออตอนแรกพี่นี่เว้ยพี่พี่ตายไอ้ผลพิษไปตัวหนึ่งเว้ยที่ที่ตายไม่ใช่อะไรนะคือไอ้นี่ ที่ตายอ่ะเพราะว่าไอ้โดนโดนโปรเออมีคนเปิดโปรนี่ใช้ผลมังกรไล่ไล่พี่แล้วแบบพี่เลือด low ไอ้เหี้ยแล้วแม่งมาไล่ไล่ตามพี่
เฮ้ยไอโปรนั่นเกือบฆ่ามันได้แต่ว่า
เออพี่พี่ก็เกือบฆ่ามันได้เว้ยแล้วแต่มันหายไปก่อนไอ้เหี้ยแล้วไอ้ไอ้ผลพิษมันเป็นอะไรไม่รู้แม่งอยู่แม่งมาไล่พี่อยู่นั่นน่ะไอ้สัตว์โคตรน่ารำคาญเลย
พี่น่าจะ
แล้วไอ้บิ๊กมัมก็เป็นแคนเดี่ยวมันด้วยเออพี่เห็นน้องโดนลุมพี่เออจัดให้เลยช่วยเลย โอเค <laughs> มันคือเพน มันคือเพน เพนใน อาร์ วี
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ธรรมดา
โอ้ยไม่โดน่
แน เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยโดนแช่อ้าวอย่างนี้ยังไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไล่ลำนะครับไล่ลำ
<laughs> ไล่ลำ ไล่ลำว่ะเอ้ยยุบ
skill หนึ่งนะครับเฮ้ย
อ้าว
เป็นแตก
เรียบร้อยยังเรียบร้อยไหมเอ้ยยังมีร่างนี้ต่อเว้ยเอ้ยยังมีร่างนี้ต่อ
ออกก็เกิดครับก็เกิดครับ
ก่อเกิดเออแม่งเป็นทั้งเพนเป็นทั้งเพนเป็นทั้งก่อเกิดว่ะไอ้เชี่ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
มา
เอาไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้า
ไอ้โดนเอ้ยยังโดนอยู่
โอ้ no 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 เฮ้ย
ปิว
เฮ้ย เฮ้ย no
เอ้ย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 โดนอ่ะ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหดีนะหลบทัน
อันนี้ เฮ้ย
เฮ้ย หลบได้ว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ย
เอ้ย โอ้ยเสียนี่แล้วแต่ไม่เป็นไร เราเราเรามีนี่อยู่น้องรู้ป่ะมันมีมันมีนี่ได้ <laughs> นี่
นี่
น้องเจ้าคุณไม่รู้เหรอมันนี่
ฮะ
คือพี่จริงๆแล้วพี่ใช้สูตรโกงเว้ยพี่ พี่ไปเคยเห็นนอตดำเปล่านอตดำมีมันมีผลนอตขาวไอ้นี่ไงผลสั้นกับผลนอตดำของมัน
อุ้ยโอ้พี่กินผลซ้อน แอบกินผลซ้อนตรงที่กดผลเลยเห็นเป็นกล่อง
มันไอ้นี่ไงเราจะคุณมันคือเขาเรียกว่าอะไรวะมันมันเป็นไอ้นี่ไงเคยเห็นมาชาวรีทีสเปล่า มีผลสั่นสะเทือนกับผลผลมืดในตัว
เออ
ถ้าเกิดใครมันเอาไปทำตามนี่คือแบบบอกเลยนะว่าแม่งโคตรเกรียนอ่ะคือแบบแค่ไอ้ผลคืนชีพอ่ะแล้วก็ใช้กับไอ้เซตเนี้ย Electric Cloud ทุยตายแม่งก็ปวดหัวตายนะเว้ยไปเจอแบบกินหนวดดำซ้ำเข้าอีกตอนแบบไอ้เกิดมาใหม่อ่ะโอ้โห
อืม
ไอ้เชียเอ้ยอ่ะโอเคครับก็ถ้าชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังผมด้วยนะครับนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะนะครับกดไลค์กดติดตามผมเยอะๆนะครับนะก็ถ้าเกิดมีอะไรตรงไหนนะครับนะที่มันเอ่อพูดไอ้นี่เกินไปครับคำหยาบล่วงเลยไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะผมพยายาม entertain ให้คนดูไม่เบื่อ นะครับนะมันต้องมี character มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับนะแต่ผมก็จะคุยกับคนดูที่น่ารักนะครับนะเออนะครับเหมือนเดิมนะครับนะคุยกับคนดูสุภาพเหมือนเดิมนะครับก็จะสุภาพแบบนี้นะครับแล้วในคลิปก็อาจจะ entertain ให้มันสนุกนะครับนะก็ต้องทุกคนก็ต้องแยกออกด้วยนะครับนะอ่าประมาณนี้นะครับนะไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าเศร้าหมองนะครับนะแต่ตัวเองตอนนี้คือในใจเศร้าอยู่แล้วนะครับแต่ก็อยาก entertain ให้คนดูไม่เศร้านะครับนะเพื่ออยากให้คุณดูมีความสุขนะครับดังนั้นขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้บ๊ายบายครับผมน้องเจ้าคุณบ๊ายบายคนดูไหนวันนี้อุตส่าห์ออกคลิป
บ๊ายบายครับ
โอเคบ๊ายบายครับผม